สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนจากวิมลใสนิ่มนวลฝากมาถึงแกนนำของกลุ่มก้าวไกลและก็ก้าวหน้านะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าสงครามสีส้มนักเขียนซีไรต์ร่ายกลอนท้าอานนท์ธนาธรกับปิยบุตรออกมารบกัน เนื้อหาใจความครับ วิมลใสนิ่มนวลซึ่งเป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์นะครับ วิมลได้โพสต์บทกลอนลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ชื่อบทกลอนคือสงครามสีส้ม ห้าวจะรบก็รบเลยอานนท์ รบให้คนสีส้มได้ประจักษ์ ให้เลือดพุ่งลำไส้ไหลทะลัก กระดูกหักเนื้อขาดกระจัดกระจาย ได้เวลามารบเถิดธนาธร เลิกกระล่อนประดิษฐ์คำพร่ำความหมาย ว่าประชาชนจะสู้จนตัวตายแม้ชีพวายแค่10เกิดแสนคน อยากปฏิวัติก็ออกมาปิยบุตร ให้กระสันถึงขีดสุดดูสักขน อย่าแอบอยู่ข้างหลังพลังชน เป็นหรือตายได้รู้ผลอุดมการณ์ ออกมาเถิดเหล่าผู้เฒ่าเข้าร่วมรบ ให้สงครามมันจบอย่างกล้าหาญ เลิกอวดตนคนตุลาคือตำนานยุลูกหลานลงถนนตนคอยเชียร์ ออกกันมาให้หมดทุกซอกมุม หมดเวลาซ่อนซุ่มจงได้เสีย เยาวชนปากกล้าคอยด่าเลีย จงออกมาเป็นเบี้ยในสงคราม ลงชื่อวิมลใสนิ่มนวลวันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2566